ครับ สวัสดีครับทุกคน พี่ชื่อฮิมมี่นะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ ห้า นิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ และสำหรับคนไหนนะครับที่สงสัยว่า เอ๊ะ ชั้น Clinic ของเราเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายให้ฟัง ของเรานะครับจะมีทั้งการเรียนเลคเชอร์ มีการทำแลบแล้วก็การทำ Clinic นะครับผม ซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยของการที่เราขึ้นมาชั้น Clinic แล้วนั่นคือการทำคนไข้นะครับ การทำคนไข้เนี่ยคือเราจะต้องมีการนัดกับคนไข้จริงเลย มีการบริหารจัดการคนไข้ตามภาคต่างๆ ที่จัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดฟัน อุดหินปูน รักษารากฟัน และ Clinic อื่นๆที่น่าสนใจมากเลยนะครับ และนี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สิบสอง นะครับ ตึกบรมนาถศรีนครินทร์เป็นตึกใหม่ของเรา ซึ่งเราจะมีการโทรหาคนไข้แล้วก็เป็นการคุยกับคนไข้เองเลยเนี่ยฮะ แล้วก็ทางด้านนี้ครับจะเป็นทาง โอ พี ดี และเวชระเบียนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะหาคนไข้กันดีกว่า อ่าคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันที่ unit ที่เราทำคนไข้ของจริงเลย อ่านะครับแล้วก็สำหรับการที่เราทำการรักษาคนไข้นะครับ ก็จะต้องมี unit ที่ต้องมีการจอง unit ที่แบ่งกับเพื่อนเนี่ยภายในชั้นปีนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราได้นัดคนไข้มาเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นการที่เข้ามาอ่าทำการรักษาที่ unit นะครับแล้วก็คุยกับคนไข้นะครับผมอ่าอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็มามาตรวจสุขภาพช่องปาก
อ๋อตรวจสุขภาพช่องปากโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับเก้าอี้นิดนึงนะครับ ครับและนี่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งในของชั้น Clinic ที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจว่านิสิตของเราเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไง มีการเรียนยังไงทำแลบทำ Clinic ยังไงนะครับอย่าลืมมาที่ในงาน DENTCU Open House สองพันยี่สิบสาม นะครับในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้เลย ไว้เจอกันนะครับ